ห้าราศีมีเกณฑ์รวยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีดวงการเงินดีถึงดีมากมีโอกาสร่ำรวยช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้แก่ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของชาวราศีพฤษภเงินทองไม่ขาดมือรายได้เข้ามาเรื่อยๆหมุนเงินได้คล่องมือไม่มีขาดช่วงอย่างแน่นอนถ้าดาวพฤหัสบดีทับดวงของใครคนนั้นมีโอกาสพลิกชะตากลายเป็นเศรษฐีได้เลยควรวางแผนการเงินให้ดี ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมชาวราศีกรกฎการเงินถือว่ามีความโดดเด่นอย่างมากรายได้ผลประโยชน์ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ขอให้ระวังเรื่องการโดนเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะการให้คนอื่นยืมเงินเพราะมีเกณฑ์โดนชักดาบได้ ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมชาวราศีพิจิกดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภหากคุณหวังเรื่องเงินทองยังมีโอกาสสมหวังอยู่แต่หากจะลงทุนหรือทำอะไรเสี่ยงๆด้านการเงินขอให้นั่งทับมือไว้ก่อนเพราะมีโอกาสได้ไม่คุ้มเสียดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภในอีกหกเดือนที่เหลือนี้ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรการเงินดวงดีสุดใน สิบสอง ราศีเรื่องเงินทองผลประโยชน์โชคลาภยังมีเข้ามาให้ชื่นใจเรื่อยๆแต่จะมีเรื่องรายจ่ายที่เพิ่มเข้ามาบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ต้องจ่ายอยู่แล้วบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ต้องจ่ายแบบกระทันหันแถมมีเกณฑ์ได้ลุ้นรางวัลในอีกหกเดือนจากนี้ ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมชาวราศีกุมดวงการเงินช่วงนี้รายได้เข้ามาเรื่อยๆแม้ว่าจะยังไม่มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ในช่วงหกเดือนต่อจากนี้จะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงินขอเพียงอดทนรออีกสักพักเท่านั้นชาวราศีกุมมีโอกาสมีเงินเก็บมากขึ้นแถมยังได้มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของชิ้นใหญ่อีกด้วย เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ